ด้ามงา แหมเงิน ใบทองคำแท้ ทุกคนเคยเห็นแต่ด้ามทองคำแท้ วันนี้เรามาดูใบทองคำแท้ ติดตามรับชมครับ ก็สวัสดีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้ศึกษาและสะสมรับชมเลยครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นมาในข้างต้นนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน มีดสาริการ้อยปี วันนี้มากล่องแดงนะครับ ปกติจะเป็นกล่องเขียวนะ วันนี้มากล่องแดงนะครับ ด้ามงา แหมเงิน ใบทองคำ พี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะน่าจะได้เคยเห็นแล้วว่าผมได้ได้ซื้อได้ทำการเช่ามีดด้ามทองคำมาแล้ว วันนี้เราก็จะเป็นใบทองคำมั่ง ใบทองคำแท้ ก็เบื้องต้นเราก็จะดูงา อันนี้จะเป็นด้ามงานะครับ ด้ามงาแกะท้าวเวสสุวรรณ เล็กๆน่ารักนะครับ ขนาดสาริกา หนึ่งจุดห้า พกพาสะดวก ก็เป็นแกะ อ่าผมให้ดูท้าวเวสสุวรรณสวยนะ แกะสวยมาก เห็นไหมมันจะมีทั้งใบเงิน และเล่มนี้เป็นใบทองคำ แหมเงินนะ แหมเงินแท้นะ แหมเงินแท้ แหมก็เงินแท้ งาก็งาแท้ ต่อไปเป็นใบทองคำนะครับ ใบทองคำเนี่ย นี่ จะเป็นใบทองคำแท้ ยิงเลเซอร์นะครับ ยิงเลเซอร์ และจะเลเซอร์คำว่ารอจุดพอจุดพัด และจะตอกเลขไว้ตรงนี้ สามหก สามหก รวมได้เก้า อันเนี้ยจำนวนการสร้างใบทองคำเนี่ย สร้างทั้งหมด สามสิบหก เล่ม เล่มนี้เลขสุดท้ายเป็นเลข สามสิบหก แล้วก็ถ้าเป็นใบเงินเนี่ยจะสร้างทั้งหมด ห้าสิบเก้า เล่ม เล่มที่ดูเล่มที่แล้วเป็นเลขเก้า อันนี้เป็นเลข สามสิบหก นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเลเซอร์เสมาเต็มใบเช่นกัน และจะเลเซอร์ว่ามาอุนะครับ ใบทองคำจะไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ เพราะว่ามันต่อโค้ดไม่ได้ มันจะทำให้ใบทองคำงอและทองคำมันสึกหรอนะครับ เดี๋ยวผมเอาใบเงินมาเทียบให้ดูนะครับ สักครู่ฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับนี่ใบเงินเนี่ยจะต่อโค้ดพัดร้อยมา จะต่อโค้ดพันร้อย แต่ใบทองคำเนี่ยมันตอกไม่ได้ มันจะทำให้น้ำหนักหนึ่งคือน้ำหนักทองเสีย สองทองคำจะเสียรูปแล้วก็จะเบี้ยว ทองคำนะครับไม่ใช่เงิน ทองคำมันเสียรูปแล้วมันจะเสียราคา ก็เลยได้แค่ยิงเลเซอร์ไว้ เลขสามหกนะครับอันนี้ใบทองคำสร้าง สามสิบหก เล่ม นี้ใบเงินสร้าง ห้าสิบเก้า เล่มมานะครับ ใบเงินจะตอกเลขไว้อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะใช้เป็นเลเซอร์ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ อ่าฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์รุ่นสาลิการ้อยปีใบทองคำใบเงินนี่เป็นไง ครบชุด แหมถ้ามีใบนั่งอีกอันหนึ่งก็เฟี้ยวเลยนะ ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับราคา หลักหมื่นนะครับเพราะว่าราคาจองก็เป็นหมื่นแล้ว ก็ราคาปล่อยต่อก็เป็นหมื่นเหมือนกันหมื่นกว่า แต่ถ้าใครมีด้ามทองคำนะ ผมซื้อหลักแสนขึ้น ท่านใดมีนี่ทักแชทมาได้เลยครับราคาตรงกันผมปิดให้ทุกเล่มนะครับ ตั้งรับมีดหลวงพ่อกวยนะครับมีดหลวงพ่อกวยด้วย ปีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้ารับไม่อั้นนะครับราคาตรงกันปิดให้หมดนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ อ่าแล้วมาดูใบทองคำกันต่อ ใบทองคำอ่ะมันเป็นทองคำแท้แต่อย่างถ้าด้ามทองคำอ่ะมันจะมีน้ำหนักบอกแต่อันเนี้ย กรรมการวัดอ่ะเขาไม่ได้ลงน้ำหนักมาแล้วมันประเมินน้ำหนักไม่ได้อ่ะมีทางเดียวคือต้องถอดใบออกไปแล้วไป แล้วไปชั่งผมว่าแต่ละใบน้ำหนักไม่เท่ากันเพราะถ้าเขาไม่ได้ลงน้ำหนักแปลว่าอ่าค่อนข้างจะทำให้บางที่สุด อ่านี้ความรู้ส่วนตัวนะครับเขาก็จะทำให้บางที่สุดเพื่อเป็นการเซฟต้นทุนเพราะว่าวัดสร้างอ่ะคนไม่ได้ ต้องการน้ำหนักเท่าไรนะไงคือถ้าวัดสร้างจองให้ทันก็เป็นพอ เห็นไหมครับถ้าใบเงินจะตอกโค้ดใบทองคำไม่ได้ตอกนะเพราะมันจะทำให้น้ำหนักทองหายด้วยและทำให้ใบงอเพราะมันบางมากนะครับดูนะครับมันบางกว่ากันเยอะนะ เห็นไหมมันบางกว่ากันเยอะเลย นี่ทองคำบางมากนะ เป่าไม่บุบก็พี่ๆท่านใดสนใจนะก็ใส่แบบนี้ได้ใส่หลอดไว้แบบนี้นี่นี่ขึ้นคอเลยนี่ แต่ต้องหาหลอดใหญ่กว่านี้หน่อยนะนะใส่หลอดอย่างนี้ แล้วก็คล้องเดี่ยวไว้เลยนี่ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อพัฒน์ท่านกล่าวไว้ มีดกุเสกดีทุกรุ่นฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวไปชมรูปใบทองคำท้ายคลิปกัน ผม KC บารมีพุทธสโรนึกถึงมีดหมอนึกถึง KC บารมีพุทธสโรรับประกันแท้ทุกกรณีกรณีขายคืนนะครับขายคืนหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ณราคาปัจจุบันสมมุติว่ามีดเล่มเนี้ยเล่นกัน หนึ่งพัน บาท ราคาขายคืนคือณเวลาปัจจุบันเล่นเล่นเล่นกันพันเดียวก็ขายคืนก็หัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามหลักสากลนะครับก็เหลือเจ็ดร้อยประมาณนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ